ค่ะภาพเสือหิมะในยามค่ำคืนนะคะก็ภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่มีความน่าสนใจตรงที่ว่ามีการวางองค์ประกอบของเสือที่อยู่ในอาการ ออยู่บนโขดหินมีความงามสง่า ถึงแม้ว่าจะเป็นบรรยากาศค่ำคืนที่ดูเงียบสงัดดู ดูสันโดษดูสงบแต่เรารู้สึกว่า ในบรรยากาศเหล่านี้มันมันทำให้รู้สึกว่าเสือตัวนี้กำลัง เพ่งสมาธิหรือพิจารณาไปที่อะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องล่างแล้วสายตาผู้ดูก็จะคล้อยตามทันทีว่าในเบื้องล่างที่เรามองไม่เห็นตรงนี้ มันจะสามารถเป็นอะไรไปได้บ้างประกอบกับ อาการของเสือและลวดลายที่อยู่บนลำตัวเนี่ยเราเห็นว่ามีการแชร์พื้นที่ของลวดลายระหว่าง ลำตัวเสือกับโขดหินที่เสือตัวนี้ นั่งอยู่ ตั้งมั่นอยู่เบื้องบน เราเห็น ลายของเสือตัวนี้กับพื้นที่ตรงนี้มีความ กลมกลืนกันมีความประสานกันเสมือนเป็นการแชร์พื้นที่เหมือนเป็นการสื่อสารกันระหว่างเสือกับสภาพแวดล้อมเหมือนเสือตัวนี้กำลัง พูดอะไรในใจหรือกำลังบอกความนัยยะอะไรบางอย่างกับสิ่งที่อยู่ในใจกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เขากำลังห่วงใยคิดถึงหรือจากมาแม้กระทั่งแผ่นดินที่เขาเหยียบยืนอยู่นี้มันก็อาจจะส่งสารหรือข้อความจากความคิดถึงเนี้ยไปสู่เบื้องล่างได้ ตามจังหวะของภาพที่รู้สึกว่าภาพนี้กำลังน้อมนำให้คนดูเนี่ยโฟกัสไปตรงจุดเบื้องล่างซึ่งเราอาจจะไม่สามารถจินตนาการได้ว่าในเบื้องล่างนั้นมีอะไรแต่เราเข้าใจถึงความรู้สึกห่วงและปรารถนาดีของเสือตัวนี้ที่มีต่ออะไรก็ตามที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือคาดไม่ถึงก็คือพื้นที่ที่ เป็นสีชมพูตรงนี้